ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็ จะมาพูดถึงนะครับวิธีปรับขนาดตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือในมือถือของเราให้ใหญ่ขึ้นนะครับให้ใหญ่ขึ้นให้มอง ชัดขึ้นและก็อ่านง่ายขึ้นนะครับแบบไม่ต้องลงแอปเพิ่มนะครับ มือถือทุกวันนี้นะครับสามารถปรับขนาดของ ตัวหนังสือนะครับได้เองโดยไม่จำเป็นที่จะ ลงแอปพลิเคชันเสริมได้เลยนะครับ ก็คือว่านะครับ ถ้าใครนะครับที่มองไม่ค่อยชัดสายตาสั้นสายตายาวนะครับหรืออาจจะอยากให้ตัวหนังสือมันใหญ่ๆหน่อยนะครับก็คืออาจจะตั้งให้พ่อให้แม่นะครับที่ จะให้เขาอ่านง่ายๆนะครับอ่านข้อความง่ายๆอ่านตัวหนังสือง่ายๆมองเห็นได้ชัดนะครับไม่ประสบปัญหา ในการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับที่มัน จะ ยุ่งยากนะครับบางคนอาจจะเคยใช้ปุ่มกดนะครับพ่อแม่อาจจะเคยใช้ปุ่มกดแต่เราอยากจะให้ใช้เป็นสัมผัสนะครับแต่พ่อแม่ก็บอกว่า โอ้โหมันมองไม่ค่อยชัดกดไม่ค่อยถนัดนะครับเราก็ลองปรับแบบนี้นะครับให้เขาใช้ดูนะครับก็อาจจะช่วยให้การใช้มือถือของ พ่อแม่ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายของเราใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าปุ่มกดทุกวันนี้ก็อาจจะเป็น 2G 3G นะครับไม่รองรับ 4G นะครับการใช้งานการ รับสายต่างๆนะครับการโทรเข้าโทรออกก็อาจจะไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นะครับทุกวันนี้ก็จะใช้เป็นมือถือระบบสัมผัสกันหมดแล้วนะครับ ตั้งอย่างไรนะครับตั้งอย่างไรนะครับวันนี้นะครับนายช่างจนใช้มือถือรุ่นหัวเว่ยนะครับหัวเว่ยมา เป็นการทดลองนะครับหรือเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูนั่นเองนะครับแต่การใช้ หรือการปรับค่าต่างๆนะครับก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับในมือถือ Android นี้นะครับ คล้ายๆกันนะครับบางทีอาจจะอยู่ บรรทัด สูงหน่อยหรือบรรทัดลึกหน่อยนะครับแต่ก็คล้ายๆกันนะครับนายช่างจนก็ พยายามนะครับจะทำให้ได้ทุกรุ่นนะครับ แล้วปรับอย่างไรนะครับง่ายนิดเดียวนะครับเพื่อนๆซื้อมือถือมานะครับ ปรับได้เลยนะครับ แต่ถ้าร้านปรับให้ได้ก็ดีนะครับ ถ้าร้านปรับให้ไม่ได้เราก็ทำตามคลิปนี้ของนายช่างจนนะครับ อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ไปที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ การตั้งค่านะครับ กดเข้าไปนะครับที่การตั้งค่านะครับ แล้วเพื่อนๆมองหาคำว่านะครับ การตั้งค่า การแสดงผลนะครับ การตั้งค่าการแสดงผลตรงนี้นะครับ หรือถ้าเป็นมือถือ Samsung นะครับ บางรุ่นนะครับที่นายช่างจนเจอนะครับ จะมีการตั้งค่าตัวหนังสือให้เลยนะครับ ก็คือการตั้งค่าภาษาขนาดตัวหนังสือนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็ลองเลื่อนดูก่อนนะครับ ถ้าไม่มีเพื่อนๆก็ค่อยเข้ามาที่การตั้งค่าการแสดงผลตรงนี้นะครับ พอเราเจอการตั้งค่าการแสดงผลเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับที่การตั้งค่าการแสดงผลนะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่าการแสดงผลนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะเจอคำว่าขนาดข้อความนะครับ ขนาดข้อความนะครับ บางรุ่นนะครับก็จะมีคำว่าขนาดข้อความแล้วก็ขนาดตัวอักษร หรืออาจจะ บางรุ่นอาจจะรวมไปถึงเมนูนะครับทำให้เมนูใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ มันก็จะอยู่ที่แถบประมาณนี้นะครับ บางรุ่นก็อาจจะมี 2 แถบ 3 แถบเพื่อในการ ปรับได้หลายอย่างนะครับ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่เวอร์ชันนะครับ แต่มือถือเครื่องนี้นะครับสามารถปรับข้อความนะครับ ปรับข้อความให้มันใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือข้อความปกตินะครับที่มันโผล่ขึ้นมาบอกเรานะครับ แล้วเราจะกดเข้าไปนะครับที่ข้อความนะครับ เห็นไหมครับ ข้อความเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือข้อความปกตินะครับ จะไซส์ประมาณนี้นะครับ แต่เรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้สามารถเลื่อนได้นะครับ เลื่อนขึ้นข้างบนมานี่นะครับ ให้มันเป็น ตัวหนังสือตัวใหญ่นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตข้อความนะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะลองเลื่อน ขึ้นไปดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เราอยากได้ใหญ่พิเศษก็ จัดไปเลยนะครับ ใหญ่เต็มที่ไปเลยนะครับ ก็จะทำให้การอ่านตัวอักษรต่างๆนะครับ ได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ บางรุ่นนี่ตัวอักษรนี่ โอ้โหยังใหญ่ครับ ใหญ่แบบสะใจเลยนะครับ ก็ลองตั้งดูนะครับ ถ้าอยากได้ตัวหนังสือใหญ่ๆ ก็ เราก็อาจจะไปซื้อมือถือนะครับ แต่บางร้านนะครับก็อาจจะมีการทดสอบนะครับ ว่ารุ่นนี้สามารถปรับได้ประมาณนี้นะครับ เราก็ลองปรับดูนะครับ เอาตามที่เราชอบ แล้วค่อยซื้อก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ลองไปปรับดูก่อน แล้วเราค่อยซื้อนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่นายช่างจนหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับการตั้งค่านะครับ ตัวอักษรนะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นอ่านง่ายนั่นเองนะครับ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ คลิปต่อ